คำเตือนเกมนี้มีแสงที่รุนแรงและมี jump scare ด้วย กด F กับ D เพื่อลดแสงเหรอ chapter ที่สี่โอโอเคครับ นี่คือบ้านของเราครับ เราได้เดินเข้ามาในบ้านตัวเองแล้วครับ กด G เปิดของได้ฮะ กด F เปิดไฟได้ครับ เราได้มาในบ้านของตัวเองแล้วครับ ซึ่งบอกเลยว่าภาพสวยมาก แต่ว่าเดี๋ยวผมเหมือนเห็นใครบางคน โอ้นี่มัน
ฮัลโหล
เฮ้ยกาฟิลนี่นะ
ฮัล โหล
ว่าไงเพื่อน
ได้อยู่เดียบมานานคนดีคนเดิมอีกแล้วอะคนเดิม
มาคนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับ และในตอนนี้ครับเราได้มาอยู่ภาคสี่แล้วสัตว์ซึ่งท่านผู้ชมนั้นกำลังรอเสียงกรี๊ดสุดแสนทรมานอยู่ผมรู้ดี
ที่
กด E เพื่อเปิดประตูเหมือนเดิมครับ รู้สึกว่าภาพจะสวยขึ้นนะเนี่ย ต้องหากุญแจครับ บอกเลยว่าภาพสวยกว่าเดิมสิบเท่ากุญแจแล้วครับ
มาเปิด เทียนด้วยกด G
กด G กด G Inventory ใช่ใช่
มี inventory ด้วยแหละ
Inventory นี่คือบ้านของเราเลยเนี่ยสวยเหมือนกันนะ
เฮ้ย ห้องห้องห้องนี้เปิดได้ห้องนี้
อันนี้อะไรอุด้ง โคตรเหมือน
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยอุด้งเราเข้าไปเอ้ยห้องนี้เหมือนเข้าไปได้วะ
เฮ้ยนี่มันนิชินนี่หว่าเขาไม่ได้จ่ายนะ
เขาไม่ได้จ่ายอย่าอย่าพูดด้วยภาพน่ากลัวดีกว่าแป๊บเข้ามาแล้วครับ นาฬิกา ตีสามอย่างนั้นเหรอ
โอ้
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรดังเลยเสียงดังมากเสียงดังมากเสียงกระจกแตกครับ
โหเนี่ย ตกแตกหรือนาฬิกาแตก
นาฬิกาแตกกระจกแตกมันก็มีกระจกนะ สวิตช์ไฟที่เปิดได้ไหม อุ้ยได้ว่ะ เปิดไฟได้ด้วย
อ๋อดี
ดีอุ้ยอะไรข้างหน้าไอ้เหี้ยอะไรข้างหน้าแป๊บแป๊บแป๊บฟิวฟิวฟิวไอ้เหี้ยอะไรข้างหน้า
อะไรอะไหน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 ขอสิ
มันมันมันห้อยคอมันให้มันเป็น
เฮ้ยเฮ้ย
หญิงห้อยคอหรือว่า หรือว่าเป็นผ้าม่านวะ
มันห้อยคอ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วนั่นเท้านี่หว่าไม่
นั่นเท้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูออกดาวไอ้สัสเอ้ยไม่เป็นไรครับเพื่อความกล้าของเจ้าของช่องครับฟิลฟิลเข้าไปก่อนได้ไหม
ไม่ใช่ผ้าบ้าน เฮ้ย เฮ้ยพี่อย่าเพิ่ง เฮ้ยพี่ดีประตูนี้เปิดได้ไปประตูนี้ก่อนไหม
เออไหนๆก็มาแล้วเหี้ยอะไรเนี่ยเหมือนเราแบบเข้าบ้านก็ต้องถามถึงพ่อแม่ก่อนเป็นอย่างแรกดิเราหายไปอะ แต่ว่าพ่อแม่ไม่เจอพ่อแม่ครับเหมือนพ่อแม่ไม่ได้อยู่บ้านไปไหนสักอย่างเลยครับ
จริง
คงไม่ใช่แม่นะคงไม่ใช่แม่กูขอร้องฟิล ฟิล กูต้องเข้าไปใช่ไหมประตูปิดใส่หน้าเลยเอาหายไปแล้วครับ
ๆอ๋อ
แม่นั่นคุณหรือเปล่า มีบางอย่างปิด ฉันควรจะตรงไปที่ห้องของพ่อแม่นะนี่เปล่าวะ
นี่มัน โอ้โห
นี่มันห้องพ่อแม่เหรอ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำครับนี่ Among Us ติงตึงตึงตึงมีวีแบแบด้วยแต่เขาไม่ได้จ่ายเฮ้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 ยฟิลครับคุณนำได้ไหมครับ
สปอนเซอร์ เอา ไป เออนี่มันห้องแม่นี่วะ
เจออะไร
แม่แม่อยู่ไหม
แม่อยู่ไหม ถ้าเป็นกูแบบกูร้องลั่นบ้านถ้าแม่ไม่อยู่คิดถึงแม่มากถ้าสมมุติถ้าเป็นพี่นะ
เฮ้ยกุญแจแรปหนึ่งได้แล้วได้แล้วแผนที่เป็นทอรี่
อุ้ยเอ้ยเอ้ย กุญแจมามาเอาด้วยเอาด้วย หุยบรรยากาศเหมือน Resident Evil เจ็ด เลยนะเขาไม่ได้จ่ายแต่พูดไปเถอะ
ผมไม่ได้จ่ายแต่พูดไปเถอะ
เป็นที่แล้วเราได้กุญแจน่าจะลงไปข้างล่างใช่ไหม
เกม เกมหนุกดี
แต่ขาลงไม่ใช่ไม่แน่ไม่แน่ว่าขาลงจะเจออะไรหรือเปล่าการรอคอยครับทั้งภาพบรรยากาศเสียงข้อความมาหมดครับ กดดันกู
สุดยอด เปิดเลย
โอ้โหใช่ด้วย Door unlock ฟิลเข้าไปดิ
อะไรกาเลตเหรอ
รถ
กระเลดปะลงรถปะ
เนี่ยครับมีมัดแตงไม่รู้ใช่เปล่า
อุ้ยโอ้โหมันแต่งยี่ห้อนี้ก็ไม่ใช่แล้วแหละ
โอ้โห
ทำไมเหรอ
อะไรวะเนี่ยลงไปในบ่อจะเป็นอะไรไหมอะเฮ้ยเฮ้ยเจอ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 กุญแจ
พอจะ
ฟิลมาเก็บมาเก็บมาเก็บ
โคตรระแวง
อันนี้อะไรเนี่ยสวิตช์ไฟเปิดดีกว่า ประหยัดน้ำประหยัดไฟประหยัดทำไมบ้านกูรวยน่าจะชั้นล่างแล้วแหละฟิลเปิดเลยครับเจ้าภาพเปิดสิ น้ำครับน้ำครับน้ำครับโอ้โห ผีสี่ทิศนี่หว่า เอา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 ฟิลเปิดก่อน
เอ้า เปิดประตูนี้โอ้
โอ้โห
ปิดให้ไวเลยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจหมดไปข้างหน้าครับข้างหน้ามีกระดาษแล้วเอา โอเคเอออ่านแล้วได้โปรดใครสักคนก็ได้หาจดหมายให้หน่อยช่วยภรรยาของฉันฉันไม่รู้เลยว่าเขาไปไหนเขาเหมือนไม่ได้กลับมาและ
ให้กดแท็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียอะไร
เฮ้ย
เฮียตัวเฮียเลยเนาะกูไม่มีเวลา เฮ้ยเฮียโคตรน่ากลัวไอ้สักโคตรน่ากลัวสิ่งต่อมาคือฉันรู้ว่าฉันจะจบมันด้วยตนเองห้องใต้ดินฉันจะจบมันด้วยตัวเอาหูจะฆ่าตัวตายเหรอห้องใต้ดินห้องนี้ใช่ไหมเนี่ยฉันรู้สึกว่ามืดมนทุกสิ่งทุกอย่างฉันไม่เห็นอะไรเลยเอาง่ายเหมือนแบบ ความทุกข์แล้วครับฉันติดอยู่ในที่นี่มาสามสิบวันแล้วประตูมันล็อกสามสิบวันแล้วฉันไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทุกอย่างนี้มันเพิ่งเริ่มมันเริ่มขึ้นเมื่อฉันพูดเมื่อฉันพูดถึงเด็กปริศนาที่มีเสื้อสีดำเออเป็นลูกชายฉันที่โรงเรียน
เฮ้ย
ลูกชาย ถ้าคุณอ่านได้โปรดหาพ่อของคุณและออกจากบ้านเดี๋ยวนี้
โอเคเดี๋ยวออกให้ครับ
โอเคครับเหมือน เอาไปสรุปสรุปกันเองครับแต่ว่าเมื่อกี้นี้ผีน่ากลัวชิบหายน่ากลัวมากๆ basement ห้องนี้นะครับที่ผู้หญิงคนนั้นจบชีวิตครับคุณผู้หญิง คนนั้นจบชีวิตครับเออให้คุณเข้าไปเลยครับข้างหน้าไฟกระพริบลางไม่ดีนักไปเลยครับเราเป็น
ทำไมต้องเป็น ผมนี่แหละ เจ้าของ
the con
เฮ้ย
เออเออเออเฮียอะไรอะไร
อ๋อหุ่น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 
อ๋อคุณคุณเราเป็น the con the con จะรวยครับ the con จะรวย
วิเคราะห์แป๊บ
วิเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
วิทยุวิทยุอยู่ดีมันก็พุ่งมา
บอกเราต้องไปหาอะไรพังไม้นี่ไงใช่ด้วย
ไอ้เหี้ยเพลงกูมี่ซันเดย์เปล่าวะเหมือนน่ะไม่เอาดิแฉลงครับ
ไปไปไป เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย อะไร I need crowbar to break นี่ไง break สิ
ใช่ใช่ เบรก สิ
I can check รอบฉันควรเช็ครอบๆกล่องก่อน
โอเคถูกแล้วต่อต่อต่อตาพี่แล้วกัน
นี่ไงเรียบร้อยแล้ว มาต่อไปผมเดินนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า ว้าว
โอ้ โห
What the นี่มัน
ฮาโลวีน
ของฮาโลวีนหรือเปล่า นั่นมันเหมือนเป็นสิ่งที่โคตรจะน่ากลัวเลยนะโคตรน่ากลัวเลยอันนี้กุญแจครับเก็บแล้วก็เดินกลับใช่ไหมว้าว
มันไม่ แต่พี่มัน เฮ้ย
ขนลุกหมดเลย jump scare บอกเลยว่าเขาพัฒนา jump jump scare ได้ดีมากครับพัฒนาแบบ พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งเลยอะขอชื่นชมครับ รู้สึกว่าเหมือนเฮ้ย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 
อุ้ย
รู้สึกว่าเหมือนเขาจะเอามาจากเหมือนได้แรงบันดาลใจมาจาก Resident Evil เจ็ด นะ ถ้าผมเดาไม่ผิดโอ้โห
ผมพูดเบาอ่ะแสบคอนะเนี่ยผมเนี่ย
มามาไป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  แต่ข้างหน้าอะไรแดงๆไม่รู้ครับ น่ากลัวมากเราไม่แล้วไม่การันตีแล้วว่าไอคนที่นอนอยู่เป็นแม่เราหรือเปล่า
เนี่ย
ว้า
โอ้โห
โอ้โหชิบหาย
โอ้ยโคตรมืดเลยแดง
นี่มันนรกหรือหรือโลกวะเนี่ยข้างหน้าไอ้เหี้ย ข้างหน้ามันตัวอะไรวะน่ะหนึ่งสอง
กี่ตัววะ คุณโอ้โหพี่พี่
กี่ตัววะ
พี่ดูไปข้างหลังอะหลังๆอีกอะใช้สายตาอีกาพี่ยังมองเข้าไปอีกอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกี่ตัววะเชื่อกูไหมมีหนึ่งในเนี้ยขยับหนึ่งตัวเชื่อกู ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่แล้วมันขยับแล้วเราสสปรินต์ไม่ได้อะ
แล้วกูวิ่ง What kind of sick nightmare
มันฝันร้ายเป็น
เอาสรุปแล้วกูมาจิตมาติดในฝันร้ายที่นี่ได้ไงเนี่ย
จะไปยังไงเนี่ยเพียบเลย
แล้วจะ ไอ้เหี้ยเยอะโดนโดนโดนตัวไม่ได้ใช่ไหมเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่กล้าเว้ย
เฮ้ยกี่ตัววะเฮ้ยขวาขวาระวังเพียบเลย
เฮ้ย เห็นแล้ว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  พี่นึกพี่นึกออกแล้วอาจจะเป็นเองจำภาคภาคสองภาคสามนี่แหละ มันจะเป็นตัวที่แบบต้องจ้องหน้า ไม่รู้ใช่เปล่า
ไอ้ตัวนั้นขยับปะวะหน้าดำๆอ่ะยืนอยู่ตัวเดียวอ่ะเห็นปะ
ไหน
หน้าตรงกลางอ่ะตรงกลาง
ไม่รู้อ่ะลองลองลองหันหลังลองหันหลัง
อ๋อไม่ใช่
หันหลังหันหลังหันหลัง
น่าจะไปยังไงวะเนี่ย
ไม่อ่ะลองหันหลังหันหลัง
อันหลังแล้วมันไม่มีอะไรคอนี่ตัวไหนขยับเลย
เหมือนมันขยับนะเว้ยเฮ้ยอ๋อเอางี้เอางี้ถ้ามันขยับจริงๆอ่ะเราต้องแบบว่าล่อมันมาอยู่จุดเดียวกันแล้วก็มองมันซะ
ตัวเนี้ย ใช่อะมาอยู่
อ๋อแล้วเราผัดกันจ้องไหมไม่รู้มันจะใช้ได้เองจ้องหน้าพี่จ้องหลังโอเคพร้อมนะ
โอ้โหพี่เราต้องเดินอ้อมว่ะ
เฮียอะไรเนี่ยเอ้ย
ไงมันเดินเหรอ
มีคนแอบแซบปะวะเอางี้เดี๋ยวพี่มองซ้ายเองมองขวาโอเคสายตาห้ามหลุดนะโอเคนะ
แล้ว โอเคโอเค
สามสองไอ้เฮียยังไม่ก้าวอ่ะสามสองเอาเลย
ผมมองขวา มองไว้มองไว้มองไว้ โอ้โห ไปไงเนี่ยไปไงเนี่ยไปไงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอตัวนี้เดิน
ไอตัวนี้เดินไอตัวนี้เดินคำถามคือมันมันมันเป็นตัวเดียวที่ขยับใช่ไหม
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงใครวิ่งวะเฮีย เหมือนฟ็อกซี่อะ
ขวาขวาขวาอ้อมต้นไม้ไปหน่อย
ไม่มันอาจจะเดินได้ไงนั่นเองไปก่อนได้ปะล่ะพี่จ้องมันอยู่นะพี่จ้องมันอยู่นะพี่จ้องมันอยู่นะ
ไอสองตัวนี้ขยับแน่เลยว่ะ
ไม่อย่าโดนตัวมันก็พอแต่พี่จ้องให้สัญญาจ้องจ้องอยู่จ้องอยู่จ้องอยู่
ไปเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอเคฟิลจ้องไว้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  ดูดูผีทางขวาเผื่อไอ้ตัวเอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ไอ้ตัวซ้ายวิ่งมาเห็นตัวตัวขวาวิ่งปะตัวขวาวิ่งปะ
ทีนี้มันมันขยับมาเยอะหรือผมร้อนวะ
พี่ดูขวาเองดูซ้ายโอเคเพราะพี่ไม่รู้ว่าระยะสายตาเท่าไหร่ถึง
เป็น
ถึงเกมมันจะแบบคิดว่าเราจ้องตรงนี้เว้ยแล้วก็ จ้องทุกตัวจ้องทุกตัว จ้องไอ้ตัวพวกนี้ไว้เดี๋ยวพี่จะจ้องไอ้ตัวข้างหน้าเองโอเคนะ
อืมอืม
ไปละ รออยู่แต่มันมีตัวไงโอ้ตัวไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย มึงอย่าแอบแซบนะเฮ้ยโอ้ยตรงนี้มีรูเว้ย สวรรค์ช่วยข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล้อมาล้อมาฟิลล้อมาล้อมาเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
ตัวเหี้ยอะไรวิ่งวะ เอ็งเอ็งมองซ้ายพี่มองขวาเอ็งมองซ้ายเอ็งมองซ้ายคือมันมันมันเป็นเสียงวิ่ง คำถามคือ
ตัวไหนดิ
ถ้าเรา ถ้าเราไปสมมติสมมติมีตัวหนึ่งคือตัวที่ขยับได้ถ้าเราเดินไปชนมันตายหรือเปล่าถึงแม้ว่ามันจะแบบโดนเซตให้ว่าเราจ้องหน้ามัน ไม่รู้อ่ะแต่อย่าโดนดีกว่า
ไม่ ว่า
แล้วข้างหลังเรามีปะวะไม่มีมองมองต่อมอง
พี่อยู่ไหนวะ
ประตูเปิดเปิดประตู เข้าไปเลย ไอ้เหี้ยกูจะผ่านมาได้ต้นเกมมึงเอาอะต้นเกมมึงเอากูเลยอะโคตรน่ากลัวเก่งมากโชคดีนะกูระแวงว่ามันเหมือนจะมีตัวอะไร
ขนลุกเลย
ขยับมันก็มีจริงๆด้วย
หลอนเลยไอตัวนั้นมันเพิ่มมีตัวเดียวหรือเปล่าหรือมีหลายตัวแล้วเราจอง
ไม่ไม่ไม่น่าจะมีตัวเดียวพี่เห็นว่าขยับสองตัวเพซิงเกิลไม่รอดเพราะว่าไม่มีตาช่วยกันจ้อง
แต่แบบ
ไอ้นี่มันโอ้เฮ้ยนี่มันที่โรงเรียนนี่นะ
โอ้ สนามบาสป่ะ
นั่นแหละที่เรามาหาภาคแรกเลยสถานที่ภาคแรก
เฮ้ย
I'm getting deja vu เว้ยฉันรู้สึกว่าเหมือนเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วนะ
I am
ฉันไม่เคย หาฉันไม่เคยเจอกลุ่มเพื่อนที่หายไปเลย เหมือนฉันหวังว่า ทุกอย่างนั้นจะโอเค อย่างน้อยทุกอย่างน่าคงจะโอเค
โอเค เฮ้ยโรงเรียนเก่าโว้ย การจะแบบตะกี้
นกก็สามารถทำให้เราตกใจได้ ผมรับรู้ถึงพลังงานแห่ง jump scare
แน่นอนแล้วว่าต้องรีบเปิดห้องไหนก็ได้อะผมไปเปิดห้องรู้ก็ได้ว่ารีบเลย
มาทีนี้กูดุ้งเลย
เฮ้ยไม่ได้ห้องนั้นแน่ป่าวะห้องนั้นเหรอวะ
เจอผีตัวนั้นกูเข็ดเลยกูมองหลังตลอดอะ เป็นไหมอะไรอีกเนี่ย
ออบเจกต์
Find key เรียบร้อย Butterfly Spirit ไอ้เหี้ย wheelchair เปื้อนเลือดรีล็อกเกอร์ซ่อนได้บอกว่าซ่อนได้ ชิบหายแล้วฟิล ไอ้ล็อกเกอร์ที่ซ่อนได้นี่แบบนี่ง่าย
ไหน
Butterfly Spirit เก็บแล้วหนึ่งมันอาจจะเป็นผีไล่เราว้าว เจียนเปิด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 ปิดสิ ไอ้เหี้ยผีตัวใหญ่มาก
เป็นไง มันกินใจแอนเข้าไปเหรอ
กินใจแอนเข้าไป ไปมันมันน่าจะไปแล้ว room หนึ่งเก้าแปด ฟิสิกส์เอ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าวฉัน
เฮ้ย ลม
ฟิลทันเบ้ากูเข้าทันกูเข้าทันกูเข้าทันฟิลเข้าทันเบ้า
เห็นผมไม่ทัน
ทันเบ้าฟิลทันเบ้า
เอ้ยไม่ทันไม่ทันเดี้ยงเลย
โอ้
มันก็จะใช่อีกอะ
ยเหี้ยเดินผ่านหน้ากูไปเมื่อกี้นี่เลย ไม่เป็นไรครับการตายของกาฟิลนั้นทำให้เราเจอห้องเรียนฟิสิกส์ที่กูไม่ชอบวิชานี้เลยโอเคปิดประตูครับเพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินนี่ไง Butterfly Spirit เจอนะหนึ่ง กุญแจกุญแจเจอกุญแจแล้ววะบอกเลยว่าเป็นการนำเสนอเกมที่ทันสมัยครับเข้าถึงได้ง่ายมันเดินเล่นเป็นอะไรเนี่ย ห้องเคมีครับ
ไปเป็นลาเจ
ห้องนี้เจอ Butterfly Spirit สวย เจอแล้วอีกหนึ่ง Butterfly Spirit สามทับสิบสามครับ World History History ห้องประวัติศาสตร์ เจอ Butterfly Spirit อีกหนึ่งชิ้นครับ ประวัติศาสตร์ โอ้โห ไอภาพนี้มาทุกเกมเลย ไอภาพที่หลอนที่สุดในโลกอะที่เด็กวาดที่เด็กวาดอะ โอ้โห อันนี้ประวัติศาสตร์แน่ใจใช่ไหม Butterfly Spirit หลังจากนั้นก็วิ่ง หายแล้ว กูเจอห้องนี้เปิดไม่ได้เยอะเลย เอาเฮ้ย
ผมเอง
<laughs> กำลังเปิดหาที่ซ่อนเลยเจอฟิวพอดี ฉันจะตุยตูดได้ในห้องน้ำชาย
กำลังหยิบ
เอาห้องน้ำยิงเหรอ ไป
เอาแป๊บ
ไปไปไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดเชิญ เฮ้ยเฮียกูโดนได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย jump scare สวยมากไอ้ฟิว
ผมก็ โดน
ไอ้เชี่ย jump scare สวยมาก jump scare สวยมากแต่อย่าโดนไอ้สัตว์อย่าโดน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 
เฮ้ยเฮ้ย
Shit shit
ว้า
shit shit
โอ้ย
no
ว้า โอ้
เราไม่ปิดประตูดิ เออมันไม่เห็นเราอ่ะ
เดินไปซ้าย
เออ ใช่ ไม่เห็นเรา ว้าว shit
เดินมาเดินมาเดินมาเดิน
ฉลับหัวอีกแกทุกเกมกูต้องฉลับหัวออกไป
ไปแล้วอ่ะมันไปชั้นสอง
เปิดแล้ว
ไปแล้วมันไปแล้วเข้าไปเลย
เปิดแล้วเปิดแล้ว Butterfly Speed เปิดแล้วฟิวเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเข้าเข้ามาเลยเข้ามาเลยเอ้ยไม่เองต้องหากุญแจสองก่อน ยังมาไม่ได้ได้แล้วใช่ไหมเจอ
ผมได้แล้ว
Butterfly
มันมาแล้วมาแล้ว
มันมันเหมือนไปข้าง เฮ้ยเจออีกเจออีก Butterfly Spirit อีกอันนึง ก่อนอื่นเปิดล็อกเกอร์ก่อน โอเคห้องนี้เปิดได้ เฮ้ยเจอกุญแจกุญแจสามว่ะ อันนี้น่าจะเป็นไวรัสโคโรนานะครับ
ทำไมมาเป็นเฟสเนี่ยเหรอ
ชั้นบนของฟูอ่ะ
เลยสี่
ถ้าเองจะขึ้นมาเองต้องดูให้ดีก่อน โอเค พี่เปิดประตูกุญแจสามแล้วเดี๋ยวนี้มี Butterfly Spirit ตอนนี้ตัวพี่ไม่มีกุญแจแล้วเพราะว่าพี่ใช้หมดแล้ว โอเค อีกสองอันว่ะ เข้าก่อน นี่ไง
ไปชั้นสองป่ะ
ขาดอีกอันเดียว ห้องนั้นแน่นอนอะ
นี่ไงเจอแล้ว
เปิดยังเปิดยัง
อันสุดท้าย
สุดยอด เราได้ผ่านโรงเรียนมาได้ แล้วเราก็มาสู่หมู่บ้านครับที่สวยงามมาก
ไปข้าง ข้างบนอย่างสวยอะบอดมูนบอดมูนบอดมูนสวยดี
เฮ้ยสวยจริง โอ้โห นึกว่าดราก้อนบอล เฮ้ย สวยมาก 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 map สวยมากครับ
ลงน้ำได้ปะเนี่ยเอาไม่ได้
เป็น map ที่สวยมากๆครับผมชมเลย The Mimic สวยมาก โห ไอ้ที่สวยจริงๆว่ะ นี่คือ Roblox ใช่ไหมเฮ้ย สวยจริงๆแล้วเนี่ย ไม่รู้จะหาคำไหนมาชมได้แล้ว
น้ำน้ำน้ำเหมือนของบ้านเราเลยสีน้ำอะแล้วก็คือ
จริง มีบันไดครับ ให้เราขึ้นไปข้างบนแน่นอน
อ๋อ
อ้าว
อ๋ออ๋อ
โอ้โหยสวยอะ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยสวยท่านผู้ชมซามูไรขี่ม้าเท่อะเท่เท่เท่
I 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 V V
สอง ห้าห้าเจ็ดสาม รหัสแน่นอนนะเฮียสองห้าเจ็ดสาม
ต้องสั่งเวยเพื่อนกี่คนถึงจะ
สังเวยเพื่อสังเวยเพื่อนแต่ตัวละครเราไม่เชื่อโอ้กูนึกว่ากันดั้ม <laughs> นี่ไง Butterfly Spirit
ลงละ
เจ็บคอไปตาม step เฮ้ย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 มันบึงบึงอะไรวะ
โอ้โห ได้ยินได้ยิน
เชี่ย เสียงคนน่ากลัวเลยฟิลไปที่กูเริ่มหมดแรงแล้ว
เฮ้ยมันมันจะมีห้องหนึ่งที่ตะแกรงเปิดอะเปิดเข้าไปได้ปะพี่ลองวิ่งเข้าไปเปิดดิเห็นปะ อะไรอะ
สเตรงแปลกนะ
เนี่ยเพลงที่แม่ชอบ
นี่เป็นนี่มันเพลงที่แม่ฉันชอบนี่หว่า โอ
โอ้โห
้มา บอกเลยว่าซาเกโร Shadow Corridor ต้องชิดซ้าย
อืมเสียงฟ้าร้อง
ทำไมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆวะ
โคตรน่ากลัวเสียงวิทยุมันร้องเพลง
น่ากลัวชิบหายเลยเอาดิเปิดโอ้โห โอ้โห ดีนะไม่มีเลือดไอ้เหี้ยแค่เป็นน้ำแดงอะ เฮ้ยขี้มีคราบเลือดฟิลไอ้เหี้ยเลือดว่ะ
ต่อไป เดี๋ยวพี่ทำได้
ไอ้เหี้ยไม่ใช่น้ำแดงฟิลต่อดิโอ้โหน่ากลัวไอ้เหี้ยเกมน่ากลัวมากอะ โอ้โห
โอ
นี่มันลุยจาก
้
Demon Slayer
เห็นแล้วเห็นแล้วอยากให้เราคลิกเหรอ
เอาละ เปิดมันมีเนซุโกะไหม ทิป interest is quite อ๋อให้ปิด item ก่อนแล้วก็กด อ๋อนี่ไง
อะไรอะคี
หมาเก็บด้วย
ต้องวิ่งกลับเหรอเอาจริงดิ
ไอ้เชี่ยวิ่งกลับไม่เอานะ
ต้องวิ่ง เราเราต้องไปแล้วเราต้องไปแล้วเราต้องกลับแล้ว เฮ้ยวิทยุมาได้ไงเนี่ย
โอ้ แมนให้เดานะมีอะไรด้านขวาเรา กูเป็นคนขี้ตกใจมากแล้วกูมาเล่นเกมผีนะเนี่ย
พี่ก็ถือว่าใจกล้าไม่เบานะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยวิทยุวิทยุวิทยุเสียงวิทยุ
ห้องไหนวะห้องไหนวะห้องไหนวะ
ห้องอีกฝั่งหนึ่งเปล่า
โลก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 
ฟิลเปิดได้ปะ
ตายว่ะโอ้โห
โอ้โหได้ด้วย นี่เป็นสิ่งที่จะทำมัดชิ้นเราเป็นเป็นด้วยกัน
อะไรอะ อะไรอะไรให้ burn burn หก
Confident first my house my school night now I don't want to believe it but that monster might be in my parent โอเค โอ้ยเหมือนแบบว่าเหมือนสถานที่แบบมันเริ่มขึ้น เป็นบ้านของฉันมันเริ่มขึ้นด้วยบ้านแล้วจบที่ เออไม่เริ่มขึ้นด้วยโรงเรียนจบที่บ้าน ปีฉันไม่อยากจะเชื่อปีปีศาจพวกนี้แต่ว่า คือท่านผู้ชมดูในโทรศัพท์มือถือสี่เหลี่ยมๆเล็กๆไม่น่ากลัวเว้ยตลกซะด้วยซ้ำว่ากูกรี๊ดทำไมแต่มาลองมาเล่นในคอมดิจอใหญ่ๆอะ
แบบ full screen อย่างเงี้ย
full screen นะสี่สิบห้านิ้วอะ นึกว่าหนังนึกว่ากูนึกว่ากูเล่นโรงหนังอยู่
อะไร locate หก
หาหกคำสาปที่อ๋อชิ้นชิ้นคำสาปแล้วก็เผามัน
แล้ว
ด้วยเปลวไฟสีขาว ใช้ใช้พุ่มหญ้าเพื่อซ่อน และอย่า
นี่ไง
โอ้โหฟิล แล้วมันก็ซ่อนคุณไม่ได้นานสักเท่าไหร่ คืออะไรวะ
มายินสิ
โอ้โห ว้าวฉัน ไอ้เหี้ยเท่มาก
โอ้ยมันเบลอเลยมาแล้ว
ว้าวฉัน นี่ไง burn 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 มันสิเออเฮ้ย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 
แล้วมาแล้ว
จ๊ะเอ๋ซามูไรเห็นฉันไหมคะ ไม่เห็นวะ
ไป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 วิ่งต่อเอาปุ่มเป๊ะ
แต่เพื่อท่านผู้ชมครับผมทำได้ทุกอย่าง เฮ้ยเจอแล้ว ถ้าเผาปุ๊บแบบเกาะมันค่อยถอดทีละชิ้นอย่างเงี้ยเหรอว้าว
ไปปะน่ะ
ไม่ตายไม่ตาย แต่เกือบตายเมื่อกี้เนี่ย ไอ้เชี่ยตรงหน้ากูเลย กูจะเผาแล้วนะ
อืม
เผาแล้วก็ซ่อน จาน เอาเฮ้ยเชี่ยมา ได้ไง มันเจอกูได้อย่างไรตายครับเฮ้ย jump scare สวยมากอะไม่เว้ยผมไม่เคยเห็นเกมไหนมี jump scare สวยขนาดนี้มาก่อนแต่อย่าชมมันมากครับเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาหาเราเรื่อยๆ
โอ้โห
เฮ้ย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  หลังกู no please God no เฮ้ย เก็บหนึ่งชิ้น ปุ๊บอีกหนึ่งชิ้นอยู่ข้างหน้าพี่
ได้กี่ชิ้นแล้ว
สี่ชิ้นแล้วอันนี้คือชิ้นที่ห้า
รอผีก่อนเดี๋ยวหาเดี๋ยวหารอผีก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องไปพร้อมกันเลยนี่นี่ตรงตรงตรงนี้ต้รงนี้มีหญ้าตรงนี้มีหญ้าตรงนี้มีหญ้าเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ ย ผมตายแล้วไม่ต้องถามให้มากความมันอยู่หลังผมเลยโอ้โหถือมีดวิ่งได้อี
ไม่เป็นไรการตายของนายคุ้มค่ามากที่ได้ของสองชิ้นนี้มา
ไม่เป็นไร เลย วิ่งไปเผาเลยน้ำแดงตุ๊กตา
นี่ไงจัน
มาละ
ได้แล้ว
ไม้มือ
โอ้ shit
<laughs>
โอ้โห
ความเย็นน้ำเสียง
โอ้โห โอโม
ตอนนี้เมื่อยอยากจะไปนอนแอร์ มาก เมื่อย
ใจเย็นนะใกล้จบเพื่อท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชมครับ ช่วยกด LIKE กด SHARE ด้วยว่าคุณกาฟิลเขาโอ้ย
โอ้ย มาดิมาดิอันแน่อันแน่อันแน่
เรียบร้อย อะไรเนี่ยเฮ้ยคุณทำมันได้
เฮ้ยนี่มัน
คุณทำให้ฉันปลดปล่อยฉันชื่อคุโซโนกิ เออฉันคือปู่ของเจ้า <laughs> นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงแม่มดนั้น เออเป้าหมายในขณะทำเออกำลังเหมือนจ้องฉันนะนะ ฉันโดนสังเวยฉันสังเวยตัวเอง เพื่อให้กับน้องสาวของฉันอ่านไม่ทันครับแล้วแม่มดนั้นก็กลับมาทั้งสอง แล้วก็ทำแล้วก็เหมือนแบบทำลายเส้นเลือดนะแต่ว่าคุณนั้นพิเศษมากที่สามารถ ทำให้คำสาปนั้น ปลดปล่อยออกมา
ใช้ดาบนั่น
เอาใช้ดาบเล่มนี้ แล้วเตือนไว้ว่ามันยากนะที่จะจบ เอาง่ายๆไอ้ดาบมันซับไปเร็วมากครับซับไปเร็วมาก เราชายชาตินักรบฟิล
เอ้าพี่พี่มีเนี่ยเอาเว้ย
ดูที่มือเว้ยเราคือ Demon Slayer ถึงแม้ละปานของเราคืออะไรปานความกล้าครับ บอกเลยนี่หวดครับ เรามาฆ่าแม่มดนะครับนี่คือ The Witcher ภาคสี่ถุยไม่ใช่ครับเกมอื่นเขาไม่ได้จ่าย เขาไม่ได้จ่ายกูไอ้หุ่นนี่แม่งต้องล่วงลงมาให้กูฟันแน่ๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยแต่เฮ้ยเฮ้ยแต่ detail ดีนะ
มาแม่มด กูพร้อมจะเจอมึงแล้ว
มันมาจากภาควิชอะมันโดนผนึกตอนภาควิชอะไอ้ ตัวเนี้ย
Blair Witch มันเป็นภาคแยกเว้ยแต่ไม่รู้ว่ามันน่าจะเกี่ยวกันนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงจะจำมึงมึงจำสแกนมึงบอกกูก่อนได้ไหมส่งสัญญาณส่งอะไรมาก็ได้ส่งเสียงส่งอะไรมาก่อน อยู่ดีดุ้งกูไม่เอานะเว้ย
เฮ้ยในในไอตัวหน้าเนี่ยน่าจะขยับเชื่อมปะไม่ร้อยก็ล้านเปอร์เซ็นต์ เราไฟกับมันเลยมาดิ
มาดิมาดิโจ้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  เฮ้ย
ไปเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดักแด้สไปเดอร์แมนจริงๆด้วยว่ะฟิล
เฮ้ยนั่นมันกี่นั่นกี่ตัววะเนี่ย
โอ้โห This must be answered you know she was talking about นี่แหละนี่แหละนี่คนที่เราคนที่คนนั้นคุโรดากิพูดถึงฉันไม่เข้าใจเลยว่าจะกลับไปทำไม ฉันจะแต่ฉันจะช่วยแม่และพ่อของฉัน คำถามคือซับมึงไปเร็วมากผมอ่านไม่รู้เรื่องครับ
คุโร คุโรกิมัน Demon Slayer ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่กูขอตั้งชื่อว่าอุโรดากิโอ้โห อะไรเนี่ย ประตูแดงว่ะฟิล
ผมแอบในพุ่มได้ไหมแอบในพุ่ม
นี่สินะ ประตู
ไม่ต้องไปป่าผีเหรอ
ไปปราบผีวะฟิล สามะ
ใช่ด้วย
แม่มดสามะ กูว่ามันไม่ง่ายที่คิดว่ะถึงขั้นมีดาบอะ ใช่ไหม ไฟเจ็ดสามะ หาหัวใจสามะทั้งเจ็ดแล้วก็ใช้ดาบเนี่ยทำลายมันซะ เข้าใจ
อ๋อวิ่งเหมือนเดิม
ดาบคุโรโทเดชิคุโรโนเขาเรียกว่าคุโนะแล้วกัน เฮ้ย สามะเป็นแม่มดครับ
เฮ้ย
ไอเชี่ยเสียง sound effect สุดอลังการงานสร้างเฮ้ย ไอเชี่ยมีล็อกเกอร์ชิบหายแล้ว ทั้งซ่อนทั้งสู้เหรอเนี่ยหัวใจวะ
เต้นป่ะ
หัวใจเต้นด้วย
ใจหรือหมูวะน่ะ
หัวใจ
มาหัวใจมาทำไร
ว้าไอ้เหี้ยเคปิดประตูสิเหี้ย ซื้อยาคูนาเลลู and you know she ตาโบคือโวมันไม่ไปพังวะ
เออทำไม พี่ฟันไม่ตายฟันไม่ตายหรอกมันตายแล้วมันเดินไปหาพี่แล้ว เฮ้ยนี่มันสไปเดอร์แมนในตัวที่เราเคยเห็นจากภาคสามนี่หว่าแต่ตัวใหญ่กว่าแม่มันแน่เลยไอตัวที่มันมีหมวกอะ
อ้า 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 โว้ไอชิบหายสไปเดอร์แมน อยากเป็นสไปเดอร์แมน สามสองหนึ่ง
น้องหนึ่ง
โดสตาเตคิซึนานี่อยู่ในโม
เอาเลย พร้อมยัง
โดตาเตคิซึนามิอยู่ในโม ฟัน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 ไอ้เหี้ยกลายเป็นเกมดิกกี้แรดไปแล้วอะ <laughs> เฮ้ยขำทำไมวะ
ไป มีทั้งหมดเจ็ดอันเนาะใช่ไหม
ใช่เราพังไปกี่อันสามอันใช่ไหม
ทำไป เฮ้ยหาผมไปแล้ว
มาร้องไห้ว่ะ
มันร้องไห้หรือมันขำวะ อุ๊ย
ร้องไห้ผสมขำกูก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เสียงตอนนี้คือแบบจูนไปที่สมองกูอะกูจะหล่อนตายอยู่แล้วเนี่ย มาเว้ยสามสิบนาทีไว้สู้ๆเว้ย
ตัดดวงพุ่งไปเลยไหม
วัดดวง
เออ
ซ่อน
ปิดปิด
มันไปแล้วไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ตึงในเกมอะตึงแต่ตอนนี้ชีวิตจริงอะตึงกว่าเพราะว่า เวลา
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย วิ่ง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเขาล็อกเกอร์ไม่ทันอะ
ไปเลย
แตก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 หาหาอันอื่นเฮ้ยเจอเนินเหมือนทางใหม่เหมือนทางใหม่นั่นไงกูเจอแล้ว กูเจอแล้ว
จะหาผีแล้วล่อผีให้ มาผมล่อผีให้แล้ววิ่งหนีไปเลยนะ
รอผีให้แล้วใช่ไหม
ฟันเล่ฟันเล่ล่อให้แล้ว
ฟันอยู่ฟันอยู่เรียบร้อยเว้ย
เฮ้ย
Save your parent kill ซาม่าช่วยพ่อแม่กับฆ่าซามะเอาไง
อะไร เร็ว bad ending กับ good ending อ่ะต้องเลือกแล้ว
ช่วยพ่อแม่ว่ะ เฮ้ยแต่แต่แต่ถ้า ถ้าไม่ฆ่าซามะคำสาปก็ยังอยู่แต่ถ้าช่วยพ่อแม่พ่อแม่เราอาจจะตายไปแล้ว
งั้นคิวไปเลย งั้นคิวเลย
พ่อแม่ปีศาจมันมีประโยคนึงที่พูดว่า พ่อแม่เราอะกลายปีศาจไปแล้วคิวซามะ
เร็วคิวเลย คิว
คิวซามะ เพราะว่าพ่อแม่เราฆ่าตัวตายไปแล้ว
แต่ถ้าสมมติเราได้
เหมือนเป็นวิญญาณช่วยพ่อแม่ มันจะได้ประโยชน์อะไรวะถ้าเราไม่ฆ่าคำสาปหรือมันไปหาคนอื่นต่อ
ได้ได้อะไรอ่ะได้ good ending
Good ending บอกแล้วไอ้เหี้ยตายซะไอ้ซามะเวนทำให้กูเสียเวลาเกือบชั่วโมง
ถ้าสมมติเรา save parent เนี่ยจะเป็นยังไงก็ช่วย
Bad ending คือไม่ได้ช่วยอะไรคือพ่อแม่แบบ
ได้ bad อะ
คุณได้ คุณได้ช่วยพ่อแม่ในวันต่อมานั้นคุณได้ไป เออเหมือนหัวใจนี่มันแต่ your parents did not see เลย memory ไม่อ๋อความทรงจำหายไปครับ ทุกๆอย่างปกติดี อย่างน้อยก็ตอนนี้นะ
เว้ย
จบแล้วครับ book หนึ่งครับ จบ Mimic ภาคสี่ จบแล้วไอ้เหี้ยจบสักที จบ Mimic chapter สี่ครับ เหมือนพ่อแม่ของเราเนี่ย ก็ เราเราเราช่วยพ่อแม่อยู่แล้วครับ เราฆ่าซามะ คือเมื่อกี้ผมแปลไม่ได้สมองผมไม่ไหวแล้วสมองผมเบลอร์แล้วครับ ตอนนี้ห้าเท่าไหร่ สี่ทุ่มยี่สี่สิบแปดแล้วครับเออก็ผมปวดหัวมาก
สี่ทุ่มห้า สี่ทุ่มห้าห้า
ซามะตายเรียบร้อยครับผมนะ ก็พ่อแม่เหมือนแบบความทรงจำเสื่อมหายครับ แต่ผมไม่รู้ว่าพ่อแม่ตายหรือเปล่า ใครสรุปได้คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาแล้วถ้าใครใครอยากใครอยากได้
เหมือนสรุป
bad ending ลองมาเล่นเองอะแล้วเลือกที่จะ
bad ending มึงไปเล่นเองครับมึงไปเล่นเอง
save parent อะ
bad ending มึงไปเล่นเองครับ กูเล่นต่อไม่ไหวแล้วครับ จบ
ต้องเป็นโอเคจบ
จบครับ เพราะว่าซามะตายสักทีไอ้แมงมุมเวรนี่โอ้โหปวดหัวมาก ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูจนจบนะครับ ก็ใครดูเนี่ยปลดล็อกตับ ปลดล็อกตับเพชรเลยนะฮะ จบไปแล้วเฮียจบจริง ๆ ด้วย ภาคสี่สมก็สมต่อการรอคอยครับ สมต่อการหัวร้อนด้วย สวัสดีครับ ฟิล์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกัน